สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกลอตโต้ทุกท่านนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเล่นยี่กี่ยี่กี่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ทุก 15 นาที วันนี้แอดใหม่พามาที่ห้องเจษฎาเบสนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่จะมาแนะนำทริคของห้องเจษฎาเบสซึ่งนั่งดูตัวเลขนะคะ ก็ได้ทริคดีๆ ที่จะนำมาแนะนำนำมาฝากกับทุกๆคนที่เล่นห้องนี้นะคะ ก่อนจะไปชมทริคดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป เดี๋ยวไปชมทริคดีๆของวันนี้กันเลยค่ะ วันนี้วันที่ 18 เมษายน 2563 นะคะ แอดใหม่ก็มีทริคมาฝากเพื่อนๆทุกคน แนะนำทริคที่ด้านข้างเลยนะคะ แอดใหม่จะให้ใช้สูตรที่เราจะหาตัวเลข 2 จำนวนนะคะ เพื่อนำไปเล่นรูดบน 2 ตัวนะคะ 19 ประตูนะคะ ซึ่งทริคของแอดใหม่ก็จะเป็นทริคง่ายๆ จากการสังเกตตัวเลขนะคะ วันนี้ก็จะนำตัวเลขพี่น้องนะคะ ที่อยู่ในชุด 3 ตัวบนเท่านั้นนะคะ และต้องมาในรอบเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องแบบปกตินะคะ ที่มาเรียงกัน 2 ตัวขึ้นไปนะคะ พี่น้องคู่ พี่น้องคี่ก็คือเลขที่มาเรียงกันแบบคู่และเลขที่มาเรียงกันแบบคี่นะคะ ใช้ได้ทุกแบบเลย เดี๋ยวเรามาดูสถิติของวันนี้กัน ก็เก็บสถิติกันยาวๆ ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ แต่จะไปอย่างรวดเร็ว อย่างในรอบที่ 1 นะคะ เลขที่มาเรียงกันเป็นแบบคี่นะคะ ก็คือ 3 กับ 5 เลขต่อไปที่จะเดินต่อก็คือ 7 แล้วก็ 9 นั่นเอง เราจะนำเลข 2 ตัวนี้ไปรูดบน 19 ประตู 2 ตัวนะคะ 7 9 นะคะ ตามภายใน 3 รอบผลเข้าในรอบนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตามตัวอย่างทริคที่แนะนำกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะไปดูสถิติกัน ซึ่งตอนนี้เดินยาวมาแล้วจนถึง มาถึงรอบที่ 36 แล้ว ในรอบที่ 2 นะคะ พี่น้องคือ 13 นะคะ 13 ก็นับต่อ 13 แล้วก็ 57 นะคะ เข้าในรอบนี้ ต่อไปในเลขชุดนี้จะมีอยู่ 2 แบบก็คือพี่น้องปกติ 89 นะคะ แล้วก็ต่อไป 01 เข้าในรอบนี้นะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็คือพี่น้องแบบคี่นะคะ 91 นับมาข้างหน้านะคะ 91 แล้วก็ 35 นะคะ ก็เข้าในรอบนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็รอบนี้พี่น้องก็คือ 89 แล้วก็ 01 เหมือนกัน ผลก็เข้าในรอบที่ 6 นะคะ ต่อไปก็ 67 6 7นะคะรอบที่5ต่อไปก็8 9นะคะ8 9ก็เข้าในรอบที่7ต่อไป9กับ0นะคะ9 0แล้วก็1 2นับต่อขึ้นไปง่ายๆเลยนะคะ เข้าในรอบที่8นะคะต่อไปก็3 4แล้วก็นับต่อ5 6 5 6ก็เข้าในรอบที่8นะคะ ผ่านนะคะไม่มี รอบที่9นะคะจะมี2ชุดด้วยกันก็คือ5 6แล้วก็นับต่อนะคะเป็น7กับ8 7กับ8มาเข้ารอบนี้นะคะเป็นรอบที่4นะอันนี้เข้ารอบ4นะคะ ต่อไปก็6 8นะคะเป็นเลขคู่นะคะ6 8 6 8เราก็นับต่อ6 8 0 2เข้าในรอบที่10นะคะต่อไปรอบที่10นะคะ6 8 6 8ก็02นะคะนับต่อเป็นแบบเลขคู่นะคะ6 8แล้วก็02อันนี้ก็เข้ารอบที่4นะคะ ต่อไปก็มีเลข เรียงพี่น้องอยู่2ชุดก็คือ5 6แล้วก็ต่อไป7 8นะคะเข้ารอบนี้ แล้วก็35นะคะเลขคี่นะคะ35ต่อไปก็79นะคะ เข้าในรอบนี้เหมือนกันชนกันที่7จริงๆแล้วเลขพี่น้องเลขมาเรียนนี่ใช้ได้ทุกเว็บเลยนะคะ ต่อไปรอบที่13 7 8แล้วก็90นะคะ ก็เข้ารอบที่14ต่อไปแอดใหม่ลบนิดนึง เพราะว่าในรอบนี้มันมีพี่น้องแบบ คี่นะคะ57ก็มานะคะ57แล้วก็91นะคะ91ก็เข้าในรอบที่14ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็รอบที่14นะคะ90นับต่อเป็น12นะคะเข้ารอบนี้ แล้วก็เลขคู่นะคะ02ในรอบที่14นะคะ02ก็จะเป็น4กับ6นะคะเข้าในรอบนี้นะคะ02ก็4 6เหมือนกันเลขชนกันเข้ารอบนี้นะคะ ต่อไป06นับอย่างนี้นะคะเลขเรียงคือ680 68024นะคะถ้านับต่อไปเลยนะคะ68024เรียง3ตัวนับต่อ68024ตัวนี้หลุดนะคะไปเข้ารอบที่6นะ รอบนี้หลุดนะคะ ต่อไปก็รอบนี้นะคะเลขมาเรียง3ตัวเหมือนกัน เลขจะมาเรียง791นะคะต่อไปก็คือ3กับ5ถ้ามาเรียง3ตัวนับต่อไปเลยนะคะ35เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไปก็เลขชุดเรียง พี่น้องปกติแล้วก็พี่น้องแบบคี่นะคะ78ต่อไป90เข้ารอบนี้ แล้วก็57นะคะ57เป็นพี่น้องเป็นเลขเรียงแบบคี่5791นะคะนับต่อเข้ารอบนี้นะคะ อันนี้คือเก็บสถิติมาให้ดูยาวๆเลยว่าสูตรเดินไหม คือเก็บสถิติให้ดูจะได้รู้ว่ามัน เดินยาวไหมนะคะ น่าเชื่อถือไหมเนาะ5 6 7 และก็8นะคะ นับต่อนะ ใช้เลขนับต่อมารูดนะคะ ต่อไปรอบที่22นะคะ เป็นพี่น้อง มาแบบเรียงคู่นะคะ 4 6 แล้วก็8 0นะคะ 4 6 8 0 เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไปในรอบที่23เนี่ย ก็มีเรียง2ชุด ถ้ามีเรียง2ชุด ชุดพี่น้องปกติแอดใหม่จะใส่มาที่ด้านขวานะคะ ถ้าเป็นพี่น้องแบบคู่หรือคี่แอดใหม่จะใส่มาที่ด้านซ้ายนะคะ90นะคะ นับต่อก็12เข้ารอบนี้ 7913สำหรับเลขคี่นะคะ13อันนี้หลุดนะคะ ไม่เข้าเลยนะ ใน6รอบที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ12ก็34ใช้เลขนับต่อมารูดบน2ตัว19ประตูนะคะ ต่อไปก็67แล้วก็89ค่ะ เข้ารอบนี้ ต่อไปก็56แล้วก็78นะคะ เข้ารอบนี้เหมือนกัน ต่อไป02 02แล้วก็46 02 46รอบนี้ก็หลุดนะคะ789นับต่อนะคะ01เข้ารอบนี้เด้งๆนะคะ01แล้วก็23เข้ารอบนี้นะคะ13เป็นเลขคี่แล้วก็13นับต่อได้5กับ7เข้ารอบนี้นะคะ90ก็12เหมือนกันชนกันที่2เข้ารอบนี้ ต่อไป89นะคะก็นับต่อ01เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไป57แล้วก็91นะคะ เข้ารอบนี้1นะคะ ต่อไป98 89แล้วก็01นะคะรอบนี้เข้าเด้งนะคะว่าเลขนี้มันจะเป็นเลขที่มาเรียงคี่ด้วยนะคะ91แล้วก็35นะคะ35ยังไม่มา2รอบแล้วนะคะ หวังว่ารอบที่37จะมี3และ5มาในรอบที่37สำหรับสูตรของแอดใหม่นะคะถ้าไม่เข้าก็ต้องตามภายใน3รอบเล่นเฉพาะเลขชุดบนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่จะดูแนวทางการเล่นยี่กี่ของเว็บห้องแดง lottovip นะคะ ฝากอีกช่องหนึ่งของแอดใหม่นะคะจะเป็นการแนะนำทริค ดีๆในการเล่นยี่กี่ของเว็บห้องแดงนะคะ ช่องเทคนิคใหม่ๆนะคะวันนี้แอดใหม่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม แอดใหม่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆวันนี้แอดใหม่ไปก่อนสวัสดีค่ะ